สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ จุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสะท้อนทุกความจริงเข้าใจเข้าถึงการมีส่วนร่วมรู้คนรู้งานรู้พื้นที่พัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาความคิดดำเนินการโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ร่วมพลังขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในมิติต่างๆสู่โลกโซเชียล
สามเณรทุกรูปนะครับ ก็วันนี้นะครับท่านเลขาธิการนะพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรัตน์นะครับติดราชการนะครับ ก็มอบให้ผมได้มาร่วมในพิธีที่สำคัญของทางพุทธศาสนานะครับ ก็คือเรื่องของการทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วผมเองก็เป็นคนพื้นที่นะครับ แล้วก็เวลาได้มีโอกาสรับเชิญไปที่วัดเนี่ยก็จะไปนะครับ และก็ยังคงเชื่อมั่นเรื่องของพระพุทธศาสนา แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้พวกเราชาวไทยพุทธเหลือน้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมเองเนี่ยอยู่ที่สบตเดิมก็เป็นหมอเป็นแพทย์ใหญ่อยู่นราธิวาสเมื่อปี 58 นะครับ ก็จะพยายามส่งเสริมว่าถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือพุทธศาสนาเนี่ยทุกทางนะฮะเราก็จะทำแล้วก็ยังคงให้ความสำคัญกับการที่จะต้องส่งเสริมเรื่องของกิจกรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยให้เข้มข้นนะครับ และผมเองก็ยังสื่อสารว่าวันนี้ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธนะครับ ได้มีโอกาสที่จะไปร่วมนะครับ ไปร่วมทุกที่นะครับ ถ้ามีโอกาสให้เชิญไปที่สบตเรายินดีนะครับ แล้วก็ยังวางแผนว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสให้พวกเราที่ทำเรื่องของทำดีเนี่ยทางสบตเองเดี๋ยวก็มีโครงการไปอินเดียบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยก็จะทำเกณฑ์ละเกณฑ์ในการที่จะให้พวกเราที่ทำเรื่องของการส่งเสริมศาสนาอย่างเข้มข้นเนี่ยมีโอกาส อย่างเช่นวันนี้ผมเห็นใครที่มาเนี่ยผมถือว่ามีแต้มบวกละแต้มบวกอย่างแรกที่ได้ก็คือเรื่องของความสบายใจที่เราได้มีโอกาสมาขับเคลื่อนเรื่องศาสนาที่เรามีความเชื่ออย่างศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วสองแต่ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีโอกาสในชีวิตหนึ่งได้มีโอกาสไปที่ตรัสรู้นะครับประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเราเนี่ยถ้ามีโอกาสผมคิดว่าจะพยายามส่งเสริมพวกเรานะครับในมิติของสบตนะครับอันนี้ก็คงรับเราฟัง แล้วก็เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะตอนน้ำท่วมนะฮะผมได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องนะท่านก็ย้ำนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเกิดตรงไหนมีกิจกรรมที่คิดว่าจะให้ท่านช่วยนะครับ ก็ผ่านมาที่ทางท่านเองหรือไอเครือข่ายของพรรคได้เลยนะครับในไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้ผมหาเสียงแต่ว่าจะบอกท่านว่าท่านทุ่มเทเพื่อที่จะให้ชาวไทยพุทธเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้อย่างปลอดภัย และก็มีความสงบสุขครับ ก็คิดว่าหลายเรื่องราวนะวันนี้มีความสุขมากเลยครับ เดี๋ยวเดือนมิถุนายนผมเป็นเจ้าภาพเองนะครับที่ ที่แถววัดมะปรางมันนะไม่แน่ใจเขาเชิญผมเป็นประธานเองเดี๋ยวจะพยายามสมทบทุนกับวัดที่ยังคงด้อยโอกาสอยู่ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะไปร่วมเดี๋ยวผมจะพยายามแจ้งข่าวนะครับเผื่อที่จะต้องไปร่วมกันในวัดเล็กๆซึ่งอาจอยู่ไกลปืนเที่ยงนิดนึงแต่ผมก็จะเป็นประธานให้เองในวันนั้นนะครับก็ไปถือว่าเป็นโต้โผเองเพื่อที่จะทำให้วัดเล็กๆตรงนั้นเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้มีงบประมาณบางส่วนในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลวัดที่ยังอาจจะขาดงบประมาณบางเรื่องราวในการพัฒนาวัดนะครับ ก็รับเราฟังว่าวันนี้ดีใจมากครับแล้วก็จะเล่าเรื่องความดีๆวันนี้ท่านเลขาธิการสบตฟังและปีหน้านะฮะปีหน้าฝากนิดนึงนะครับผมอยากจะให้พวกเราลองสำรวจดูนะครับว่าวันนี้ชาวไทยพุทธซึ่งอาจจะแบบติดเตียงนะครับยังคงไม่เข้าถึงเรื่องของบริการภาครัฐนะครับที่ยังรู้สึกว่ายังด้อยเนี่ยให้โทรหาผมเลยนะครับท่านเลขาธิการย้ำผมเป็นหมอเนี่ยผมเป็นแพทย์ใหญ่เนี่ยหลายเรื่องราวที่ชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่ถ้าเกิดรัฐยังไม่ดูแลโทรหาหมอสมหมาย24 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะประสานแล้วก็ลงพื้นที่เองหรือว่าถ้าใครพิการแล้วยังคงไม่ได้รับใบ พิการเนี่ยเนื่องจากหมออาจจะยังไม่ว่างไปลงในเงี้ยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ให้พี่ประพันธ์ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ผมจะลงรับรองผู้พิการให้เองเพื่อที่ทำให้คนด้อยโอกาสกลุ่มนี้ได้มีโอกาสที่จะรับไอ้งบประมาณเรื่องของการช่วยเหลือผู้พิการนะครับไอ้ที่ผมทำมาทั้งชีวิตเลยนะครับผมทำมาทั้งชีวิตแล้วผมลงเองเนื่องจากว่าบางทีโรงพยาบาลเรื่องมากนะผมเข้าใจเลยผมราชการเรื่องมากเนี่ยตอนนี้ผมลงเองนะผมลงเองผมลงลำพญา 100% ไปแล้วผมใช้ความเป็นตัวตนของผมเป็นหมอเนี่ยผมจะลงพื้นที่ผมรับรองเองแล้วผมก็ส่งให้พมจ.เองนะครับก็ออกบัตรพิการได้เงินเลยนะครับผมจะไม่ให้ชาวบ้าน ในบ้านผมเนี่ยจะต้องไม่มีโอกาสเข้าถึงภาครัฐนี้ผมการันตีและผมจะทำทั้งชีวิตเพื่อให้ผมมีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ